การทดสอบบอร์ด Nude MCU ESP8266 LED ถูกต่อจากขา D4 ขา D4 ของบอร์ดคือขา GPIO 2 เวลาใส่ค่าก็เป็นเลข 2 เหมือนกับโค้ด เป็นคำสั่งแรกในการทำงาน หมายถึงให้ขา LED หรือขา D4 หรือขา 2 เป็นขา Output เสร็จแล้วครับ อันที่ 2 จะเป็น LED 3 สีเหลืองติด แดงติด เขียวติด ดับทั้ง 3 กลับมาเริ่มใหม่อีกครั้ง อันที่ 2 จะคล้ายกับอันแรก แต่จะมีสัญญาณไฟที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ อันที่ 3 Nude MCU รองรับไลบรารีแวร์ของ Arduino ดังนั้นเราจึงเขียนโค้ดติดต่ออุปกรณ์แบบ I2C ได้แบบเดียวกับใน Arduino อุปกรณ์ที่นิยมใช้กันอีกตัวคือจอ LCD เมื่อใช้โมดูลติดต่อแบบ I2C ทำให้ต่อใช้งานได้สะดวก ใช้สายไฟเพียง 2 เส้น การต่อสายขา I2C ของ Nude MCU คือ SCL ต่อ D1 SDA ต่อ D2 อันที่ 4 โปรแกรมให้ไฟวิ่ง เขียนโปรแกรมไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ นี่เป็นการอัปโหลดโค้ดลง dot matrix ไฟวิ่งครับ อัปโหลดเสร็จก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้ครับ